สวัสดีครับ พบกับรายการ Movie Mentor อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง The Matrix Resurrections กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อาจจะรบกวนทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สอง ช่องทางของช่อง Movie Mentor นะครับ ช่องทางแรกนะครับ คือทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มูวี่เมนเทอร์ ดอท อี พี ที่มาจากเอกปิงนะครับ กับอีกหนึ่งช่องทางนะครับ คือทาง YouTube นะครับ เสิร์ชได้เลยว่า Movie Mentor นะครับ ภาพยนตร์เรื่อง The Matrix Resurrection นะครับ เป็นภาคที่ สี่ ของภาพยนตร์เรื่อง The Matrix นะครับ ซึ่งภาคแรกเนี่ยออกฉายตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก่อนอื่นต้องขอเล่าเรื่องย่อนะครับของ สาม ภาคแรกนะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยชมภาพยนตร์เรื่องนี้มาก่อนนะครับ The Matrix นะครับ หรือชื่อไทยว่าเพาะพันธุ์มนุษย์เหนือโลก สองหนึ่งเก้าเก้า นะครับ เป็นเรื่องราวของ Neo นะครับ พนักงานบริษัทธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่พบว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ยโลกในความเป็นจริงนั้นนะถูกยึดครองโดยเครื่องจักรไปแล้วนะครับ แล้วมนุษย์ทุกคนเนี่ยถูกเสียบปลั๊กเป็นแหล่งพลังงานของเครื่องจักร และชีวิตที่เขาเห็นในปัจจุบันเนี่ยที่เขามาทำงานที่บริษัทไปนู่นไปนี่ต่างๆนานาเนี่ยเป็นสิ่งที่เครื่องจักรเนี่ยใส่ข้อมูลให้เขาเห็นนะครับ เมื่อเขาตื่นรู้ขึ้นมาเขาก็รู้อีกหนึ่งความจริงที่ยิ่งใหญ่มากๆ คือเขาเนี่ยคือ The One หรือผู้ที่จะมาปลดปล่อยมนุษย์จากเครื่องจักรนะครับภาพยนตร์เรื่อง The Matrix นะครับ เป็นการนำหลักปรัชญาที่สำคัญสำคัญของโลกนะครับ ที่กล่าวถึงการมีอยู่จริงของโลกใบนี้นะครับนำมาต่อยอดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ทฤษฎี Brain in Vat ของ Hilary Putnam นะครับ ที่กล่าวว่าเป็นไปได้ไหมอ่ะที่เราเป็นเพียงสมองก้อนหนึ่งที่แช่อยู่ในโหลแก้วของนักวิทยาศาสตร์ชั่วร้ายคนหนึ่งนะครับ ที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ทำให้เราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในปัจจุบันนี้นะครับ เรื่องราวของ The Matrix Resurrection นะครับ เริ่มขึ้นเมื่อบัคเนี่ยซึ่งเป็นตัวละครใหม่ที่รับบทโดย Jessica Henwick นะครับ แอบเข้าไปใน The Matrix นะครับ แล้วก็ไปพบเข้ากับ Neo นะครับ ซึ่งรับบทโดย Keanu Reeves เหมือนเดิมนะครับ Neo เนี่ยนับ นับได้ว่าเป็น The One เลยนะครับ หรือผู้ปลดปล่อยอย่างที่ผมได้เล่าไปแล้วนะครับ ที่ถูกเข้าใจว่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ทำให้บัคเนี่ยเข้าไปช่วย Neo นะครับ ให้ตื่นรู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อ Neo ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็พบว่า อ้าว Trinity นะครับ ก็ซึ่งเป็นตัวละครเก่าในภาคที่แล้วครับ ที่เป็นนางเอกของเราเนี่ยแหละ ก็ติดอยู่ใน The Matrix เหมือนกัน ทำให้ Neo บัค แล้วก็ทีมนะครับ ต้องเข้าไปช่วย Trinity ออกมาจาก The Matrix นั่นเองนะครับ ต้องขอออกตัวก่อนนะครับ ผมเป็น fanboy นะครับของภาพยนตร์ The Matrix ไตรภาคแรกนะครับ ซึ่งตอนได้ดูภาคแรกเนี่ยดูตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นวิดีโอเทปแล้วก็โหตื่นตาตื่นใจกับฉากแอคชั่นที่เป็นภาพจำอย่าง Bullet Time เป็นต้นหรือ visual ต่างๆที่มันออกมาที่มันดูใหม่มากๆ ฉาก slow motion ที่มันเท่ เครื่องแต่งกายต่างๆที่มันดูเป็นเอกลักษณ์ของ The Matrix ที่เป็นภาพจำในปัจจุบันนะครับ แต่พอมาดูภาคสี่ต้องบอกว่าใครที่จะหาภาพจำเหล่านั้นหรือภาพจำใหม่ๆเนี่ย แทบจะไม่มีเลย เพราะว่าสิ่งที่มันปรากฏอยู่ในภาคที่สี่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเห็นได้ในภาพยนตร์แอคชั่นของฮอลลีวูดทั่วๆไปในปัจจุบันเลยอย่างเงี้ย หนังเน้นการสร้าง nostalgia หรือการสร้างอารมณ์ถวิลหาอดีตแก่กลุ่มแฟนคลับเดิมเป็นหลักมากๆจากภาคสี่เนี่ยครับ เพราะว่าเราจะเห็น moment ต่างๆ เห็นองค์ประกอบต่างๆนะครับที่มาจากสามภาคแรกนะครับที่ดูแล้วโอเคเข้าใจเลยว่าใส่เข้ามาเป็น Easter egg ให้แฟนคลับเดิมกรี๊ดกราดหน่อยนะครับ เช่นแบบมีฉากกังฟูนะครับ มี moment ต่างๆที่นึกไปถึงภาคเก่าๆ เช่นฉาก Trinity ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นต้น หรือฉากตื่นรู้ของ Neo นะครับที่ตื่นขึ้นมาจากแท้งอย่างเงี้ย อันนี้ก็ก็ยังมีอยู่ หรือฉาก ที่เห็นกระสุนนะครับร่วงลงมาจากเฮลิคอปเตอร์นะครับ หรือฉากการต่อสู้บนดาดฟ้าเป็นต้น อ่าเนี่ยมันมันก็จะมีไอ้ฉากเหล่านี้ อ่าแทรกอยู่นะครับในภาพยนตร์เรื่องนี้เยอะด้วยอะไรเงี้ย นอกจากนั้นนะครับที่เยอะเกินไปด้วยก็คือการ เอา footage เดิมเลยนะจากสามภาคแรกเอามา แทรกใส่อะระหว่างหนังเลยนะแทรกใส่ไปตรงๆเลยอะ อันนี้ผมรู้สึกว่ามันมันมากเกินไปหน่อย แล้วก็ที่มากไปกว่านั้นอีกมีการฉาย footage เนี่ยฉายขึ้นจอไปอีกโอ้โห ผมเลยรู้สึกว่าหนังขายของเก่ากินมากไปหน่อย อันนี้ก็คือจุดเป็นจุดที่ไม่ชอบเลยนะครับนักแสดงหลักอย่าง Neo และ Trinity นะครับก็ยอมรับว่าเคมียังเข้ากันมากๆนะครับส่วนนักแสดงใหม่ก็แสดงได้ดีนะครับทั้งฉากแอคชั่นฉากดราม่าแต่สิ่งที่ทำให้นักแสดงใหม่อาจจะไม่ได้แจ้งเกิดในเรื่องนี้คือเรื่องของบทเลยนะครับกับเรื่องของการออกแบบเสื้อผ้าหน้าผมที่มันขาดภาพจำเพราะว่ามันธรรมดามากๆมันไม่มีภาพจำอะไรให้จำเลยนะครับจริงนักแสดงที่มาแทนตัวละครหลักของภาคก่อนๆอย่างมอร์เฟียสเนี่ยที่รับบทโดยยาย่าอับดุลมาทีนเนี่ย ยาย่าอับดุลมาทีนเนี่ยใครนึกไม่ออก เขาแสดงเป็นแบล็กแมนท่าใน Aquaman นะครับ ก็ไม่รู้ว่าผู้กำกับ ลืมภาพจำของมอร์เฟียสภาคก่อนๆไปหรือเปล่าหรือลืมบุคลิกหรือว่าทิ้งมานานทำให้จำไม่ได้ก็ไม่รู้เพราะว่าการกำกับยาย่าในภาคนี้ในบทมอร์เฟียสอ่ะมัน contrast มากๆกับมอร์เฟียสในสามภาคแรกนะครับไม่รู้ว่าผู้กำกับเขาลืมหรือเปล่าหรือยังไงหรือตีความใหม่เหรอแต่บอกเลยว่ามันไม่ work เพราะดันใส่ความตลกโปกฮาแบบ sidekick ของมาเวลเลยอะไรเงี้ยแล้วมาใส่ผิดที่ผิดทางอย่าง sidekick มาเวลเรายอมรับได้เพราะว่ามันถูกที่ถูกทางมันเออมันแล้วมันก็ขำอะแต่มาอันเนี้ยพอใส่ความตลกใส่มุกตลกให้ตัวละครเนี้ยมันดันไม่ work มันผิดที่ผิดเวลามันไม่ขำด้วยอย่างเงี้ย ซึ่งต่างกับอีกหนึ่งคนนะครับโจนาธานกรอฟในบท Agent Smith โอ้โหอันนี้ เหมือนเลยนะบุคลิกภาพเนี่ย ของ Agent Smith เนี่ยยังอยู่ครบๆอันนี้ก็ขอชมโจนาธานกรอฟเลยนะครับอีกสิ่งที่หงุดหงิดมากๆคือเรื่องการดีไซน์หน้าผมของ Neo เหมือนกันนะ <laughs> เข้าใจแหละว่า ลุคแบบจอห์นวิกอ่ะมันมันขายได้แต่ว่าบางที Neo ไม่ไม่ต้องเป็นจอห์นวิกก็ได้ไงอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า Neo เนี่ยมันเหมาะสำหรับ ความเนี้ยบหรือผมสั้นอะไรเงี้ยยิ่งความเป็นคีนูรีฟเนี่ยอย่าลืมว่าคีนูรีฟเนี่ยโด่งดังมาจากการตัด skinhead นะอันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์นะว่าเขาเหมาะสำหรับการตัดผมสั้นมากกว่าอีกในขณะที่ฉากแอคชั่นเนี่ยกังฟูบอกเลยเลยว่ามีแต่ไม่คมเท่าภาคเก่าอ่ะพอจะหนุกจะหนุกแล้วอ้าว เปลี่ยนเป็นปล่อยพลังซะงั้นอะไรเงี้ยอันนี้เสียดายเพราะอยากดูฉากกังฟูมากกว่านี้มีแค่ฉากแอคชั่นในช่วงท้ายเนี่ยที่ค่อนข้างจะตื่นตาตื่นใจได้บ้างนะครับซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่ชอบในภาพยนตร์เรื่องนี้โอเคฉากไคลแม็กซ์ค่อนข้างสนุกดีนะครับเพราะมันสเกลใหญ่มากๆแล้วก็จังหวะมันดีกว่าฉากแอคชั่นของทั้งเรื่องมาเลยในขณะที่ตัวบทภาพยนตร์เนี่ยก็สอบตกในด้านการสื่อสารมากๆนะในฐานะคนดูเนี่ยงงนะจนบางทีแบบโอเค ปล่อยละดูฉากแอคชั่นอย่างเดียวเลยในช่วงท้ายก็มีอันนี้บอกเลย หนังอะมันยาวนะทั้งสองชั่วโมงครึ่งแต่ใช้เวลาไปกับเรื่องของบท dialogue ที่มันยาวมากๆแล้วบางทีมันไม่ผลักเรื่องไปข้างหน้า ยิ่งช่วงแรกมันเนิร์ดมากๆอะไรเงี้ยใครที่ไปดูจะรู้นะช่วงแรกมันโอ้ใช้เวลานานจังในการปูซึ่งบางทีมันไม่ได้ผลักเนื้อเรื่องไปไกลเท่าที่ควรแล้วมันก็ควรจะเอาเวลาไปใช้ในส่วนอื่นไปขยายส่วนอื่นให้คนเข้าใจมากกว่าอีกอย่างเงี้ยครับแม้ที่กล่าวมาหนังจะมีจุดบอดเยอะแต่หนังมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะทุกคนจะฟังผมแล้วอุ้ยหนังมันแย่เหรอมันมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่มันมีจุดบอดที่เยอะมากๆแต่สิ่งที่ยังดีอยู่คือเรื่องของประเด็นนะประเด็นก็ยังแข็งแรงอยู่อย่างเช่นการตั้งคำถามเกี่ยวกับการมีอยู่จริงของมนุษย์หรือการตั้งคำถามว่ามนุษย์คนเราเนี่ยต้องการการตื่นรู้จริงหรือเปล่าหรือบางคนเขาพอใจอยู่แล้วอ่ะเขาไม่ตื่นรู้เขารู้แล้วว่าอันนี้เป็นความจริงแต่เขาขออยู่ในโลกแบบ โลกแห่งความเท็จหรือโลกปลอมๆของเขาเพราะเขารู้สึกว่าฉันก็ไม่ไม่มีอะไรสูญเสียฉันก็มีความสุขดีฉันก็อยู่อย่างนี้ก็ได้อะไรเงี้ยอันนี้เป็นการตั้งคำถามที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวในภาพยนตร์เรื่องนี้อีกสิ่งหนึ่งที่ชอบนะครับคือการที่เราได้เห็นความเป็นไปของโลกนะครับหลังภาคสามว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างมันมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆของมนุษย์เข้ามาอย่างเงี้ยแต่ก็น้อยไปนิดนึงอยากเห็นมากกว่านี้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับช่อง Movie Mentor ขอลาไปก่อนนะครับก็อีกครั้งนะครับอาจจะรบกวนทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับสองช่องทางของเรานะครับทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube อย่างที่ได้บอกไปข้างต้นนะครับก็คราวหน้าเราจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่องอะไรนะครับรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ